สวัสดีค่ะ เรายังเรียนอยู่ในเรื่องการหารเศษส่วนนะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนวิธีการหารค่ะ อันดับแรกนะคะ ตัวตั้งเหมือนเดิม แต่เราจะเปลี่ยนการหารให้เป็นเครื่องหมายคูณค่ะ และกลับเศษส่วนตัวหลังนะคะ ในตัวอย่างค่ะ เศษหนึ่งส่วนสองหารด้วยเศษเก้าส่วนสี่นะคะ เราก็จะเปลี่ยนนะคะให้กลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสองนั้นก็จะอยู่เหมือนเดิมนะคะเปลี่ยนหารให้เป็นคูณและสลับเศษส่วนตัวหลังค่ะ จากเก้าส่วนสี่ก็จะคูณกับสี่ส่วนเก้า หลังจากนั้นเราก็จะหาคำตอบด้วยวิธีการคูณนะคะ ถ้าตัดทอนได้ให้ตัดทอนค่ะ เมื่อตัดทอนเรียบร้อยแล้วนำเศษไปคูณเศษและนำส่วนไปคูณส่วน เมื่อคูณเสร็จแล้วนะคะ ดูผลคูณของเราค่ะว่าเป็นเศษเกินหรือเศษส่วนแท้ ถ้าเป็นเศษเกินให้นำไปหารให้กลายเป็นจำนวนคละถึงจะตอบได้ แต่ถ้าเป็นเศษส่วนแท้แล้วก็สามารถตอบได้เลยค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดเล่มหนึ่งนะคะ หน้า สามสิบหก วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดหน้า สามสิบหก กับหน้า สามสิบเจ็ด ค่ะ เขียนวิธีทำในข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง เศษสามส่วนห้าหารกับเศษห้าส่วนสาม อันดับแรกนะคะ นักเรียนเขียนตัวตั้งเหมือนเดิมค่ะ สามส่วนห้าเหมือนเดิมนะคะ ตัวตั้งนี้ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรค่ะต่อไปเราจะเปลี่ยนเครื่องหมายหารนะคะ ให้กลายเป็นเครื่องหมายคูณ จากนั้นเราก็จะสลับเศษส่วนตัวหลังนะคะ จากห้าส่วนสามก็จะกลายเป็นสามส่วนห้า เราก็จะให้คูณกับสามส่วนห้า ก็จะได้การคูณคือเศษสามส่วนห้าคูณกับสามส่วนห้านะคะ ต่อไปลองมาดูค่ะว่าแต่ละคู่ตัดทอนกันได้ไหมมาดูในสูตรคูณนะคะ จับคู่สามกับห้าค่ะ ดูว่าอยู่ในสูตรคูณแม่เดียวกันไหม ปรากฏว่าแม่สามมีแค่สาม แม่ห้ามีแค่ห้านะคะ แสดงว่าสามกับห้าตัดทอนกันไม่ได้ พอไปจับคู่ต่อไปนะคะ ก็เป็นสามกับห้าอีก แสดงว่าก็ตัดทอนกันไม่ได้อีกนะคะ จับคู่ต่อไปก็เป็นสามกับห้าอีก ก็ตัดทอนกันไม่ได้อีก เพราะฉะนั้นข้อนี้ตัดทอนกันไม่ได้ เราก็จะนำเศษไปคูณเศษ และนำส่วนไปคูณส่วนสามคูณสามได้เก้านะคะ แล้วเราก็นำส่วนไปคูณส่วนค่ะ ห้าคูณห้าได้เท่ากับยี่สิบห้า ข้อหนึ่งนี้เราก็จะได้ผลคูณคือเศษเก้าส่วนยี่สิบห้า เป็นเศษส่วนแท้หรือเศษเกินคะ เป็นเศษส่วนแท้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเก้าส่วนยี่สิบห้าข้อที่สองกับข้อที่สามให้นักเรียนทำเองนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่สี่ค่ะนักเรียน ข้อที่สี่โจทย์ก็คือ แปดส่วนยี่สิบเอ็ด หาร เก้าส่วนสิบหก อันดับแรกนะคะ เราก็จะเขียนตัวตั้งอยู่เหมือนเดิมค่ะ เศษ แปดส่วนยี่สิบเอ็ด นี้จะเหมือนเดิมไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะคะ ต่อไปเราจะเปลี่ยนเครื่องหมายหารให้กลายเป็นเครื่องหมายคูณ แล้วก็กลับเศษส่วนตัวหลังนะคะ จาก เก้าส่วนสิบหก ก็จะกลายเป็น สิบหกส่วนเก้า เราก็จะได้ แปดส่วนยี่สิบเอ็ด คูณกับ สิบหกส่วนเก้า นะคะ ต่อไปมาลองจับคู่ตัดทอนค่ะ ลองจับคู่ แปด กับ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ไปดูในสูตรคูณค่ะว่าอยู่ในแม่ใดทั้งสองจำนวนนี้ เมื่อดูแล้วนะคะ ก็ไม่มีสูตรคูณแม่ใดมีทั้ง แปด และ ยี่สิบเอ็ด อยู่ด้วยกันนะคะ แสดงว่าคู่นี้ตัดทอนกันไม่ได้ ต่อไปไปดู แปด กับ เก้า ค่ะ ว่าอยู่ในสูตรคูณแม่ใด ไม่มีแม่ใดมีทั้ง แปด และ เก้า อยู่ในแม่เดียวกัน แสดงว่า แปด กับ เก้า ตัดทอนกันไม่ได้ ลองไปดู สิบหก กับ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ว่าอยู่ในสูตรคูณแม่ใด เมื่อดูแล้ว สิบหก กับ ยี่สิบเอ็ด ก็ไม่มีอยู่ในสูตรคูณแม่ใดที่อยู่พร้อมกันนะคะ แสดงว่า สิบหก กับ ยี่สิบเอ็ด ก็ตัดทอนกันไม่ได้ ต่อไปไปดู สิบหก กับ เก้า ค่ะ มีไหมคะ ในสูตรคูณ ไม่มีสูตรคูณแม่ใดมีทั้ง สิบหก กับ เก้า นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตัดทอนกันไม่ได้เลย ในเมื่อตัดทอนกันไม่ได้เลย เราก็จะนำเศษไปคูณเศษและส่วนไปคูณส่วนค่ะ นักเรียนก็นำเศษไปคูณเศษนะคะ คือ แปด คูณกับ สิบหก หรือ สิบหก คูณ แปด นั่นเองค่ะ เราก็ตั้งคูณแนวตั้งเลย ได้เศษเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ ต่อไปเราจะนำส่วนไปคูณส่วนค่ะ คือ ยี่สิบเอ็ด คูณ เก้า เราก็ตั้งคูณแนวตั้งเหมือนเดิม ตัวส่วนก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คำตอบที่ได้เป็นเศษส่วนแท้หรือเศษเกินคะ เป็นเศษส่วนแท้แล้วนะคะ ก็ตอบได้เลย ข้อนี้ในเมื่อมันตัดทอนกันไม่ได้ตั้งแต่แรกแสดงว่าเศษส่วนนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วค่ะ ข้อที่สี่นี้เราก็จะตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ส่วน หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ข้อที่ห้า สี่สิบห้า ส่วนสามสิบ หาร สิบสี่ ส่วนเจ็ดสิบสอง เขียนตัวตั้งเลยนะคะ เหมือนเดิม สี่สิบห้า ส่วนสามสิบ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะคะ ต่อไปเปลี่ยนหารให้เป็นคูณ และกลับเศษส่วนตัวหลังค่ะ จาก สิบสี่ ส่วนเจ็ดสิบสอง ก็จะกลายเป็น เจ็ดสิบสอง ส่วนสิบสี่ เราก็จะได้ สี่สิบห้า ส่วน สามสิบ คูณกับ เจ็ดสิบสอง ส่วน สิบสี่ จับคู่ สี่สิบห้า กับ สามสิบ นะคะ ไปดูว่าอยู่ในสูตรคูณแม่ใด ปรากฏว่าอยู่ในสูตรคูณแม่ห้าค่ะ มีทั้ง สี่สิบห้า และ สามสิบ อยู่ในแม่ห้านะคะ เราจะใช้แม่ห้าเป็นตัวหารค่ะ ขีดค่า สี่สิบห้า กับ สามสิบ ห้า คูณอะไรได้ สี่สิบห้า ห้า เก้า สี่สิบห้า ห้า คูณอะไรได้ สามสิบ ห้า หก สามสิบ จาก สี่สิบห้า ก็จะกลายเป็น เก้า และจาก สามสิบ ก็จะกลายเป็น หก ต่อไปจับคู่ เจ็ดสิบสอง กับ หก ดูค่ะว่าอยู่ในสูตรคูณแม่ใด เจ็ดสิบสอง กับ หก นะคะ อยู่ในสูตรคูณแม่หกค่ะ มีทั้ง หก และ เจ็ดสิบสอง เลยนะคะ เราก็จะใช้แม่หกเป็นตัวหารค่ะ ขีดค่า เจ็ดสิบสอง และ หก หก คูณอะไรได้ เจ็ดสิบสอง คะ หกสิบสอง ได้ เจ็ดสิบสอง นะคะ หก คูณอะไรได้ หก หก หนึ่ง หก เราก็ลองจับคู่ตัดทอนอีกค่ะ อย่างเช่น สิบสอง กับ สิบสี่ นะคะ ไปดูว่าอยู่ในสูตรคูณแม่ใด สิบสอง กับ สิบสี่ อยู่ในแม่สองนะคะ เราก็ใช้แม่สองเป็นตัวตัดทอนค่ะ ขีดค่า สิบสอง และ สิบสี่ สอง คูณอะไรได้ สิบสอง สอง คูณ หก สอง คูณอะไรได้ สิบสี่ สอง คูณ เจ็ด นะคะ ตอนนี้เราก็ตัดทอนได้แล้ว เราก็ลองดูอีกนะคะว่าคู่ไหนยังไม่ได้จับคู่กัน อ่า เก้า กับ เจ็ด นั่นเองค่ะ ไปดูว่าอยู่ในสูตรคูณแม่ใด แม่เจ็ดมีแค่เจ็ด แม่เก้ามีแค่เก้านะคะ แสดงว่าตัดทอนกันไม่ได้แล้ว เราก็นำเศษไปคูณเศษและส่วนไปคูณส่วนเลยค่ะ เก้า คูณ หก ได้เท่ากับ ห้าสิบสี่ และ หนึ่ง คูณ เจ็ด ได้เท่ากับ เจ็ด เราจะได้ผลคูณคือ ห้าสิบสี่ ส่วน เจ็ด เป็นเศษส่วนแท้หรือเศษเกินคะ เมื่อเราได้ผลคูณเป็นเศษเกินนะคะ เราจะต้องนำเศษเกินนี้ไปหารค่ะ เพื่อให้กลายเป็นจำนวนคละ นำ ห้าสิบสี่ นะคะ ไปหารด้วย เจ็ด ได้ผลหารเศษเป็น ห้า เราก็จะได้จำนวนคละคือ เจ็ด เศษ ห้า ส่วน เจ็ด ข้อที่ห้านี้ก็ตอบได้เลยนะคะ ตอบ เจ็ด เศษ ห้า ส่วน เจ็ด ข้อ หก สามสิบห้า ส่วน สามสิบสอง หาร ยี่สิบเอ็ด ส่วน ยี่สิบสี่ ตัวแรกตัวตั้งนะคะ สามสิบห้า ส่วน สามสิบสอง เราเขียนเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปเปลี่ยนเครื่องหมายหารให้กลายเป็นคูณ และกลับเศษส่วนตัวหลังค่ะ จาก ยี่สิบเอ็ด ส่วน ยี่สิบสี่ ก็กลายเป็น ยี่สิบสี่ ส่วน ยี่สิบเอ็ด เราก็จะได้ สามสิบห้า ส่วน สามสิบสอง คูณกับ ยี่สิบสี่ ส่วน ยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัดทอนค่ะ สามสิบห้า กับ สามสิบสอง อยู่ในสูตรคูณแม่ใด เมื่อเช็คดูแม่อื่นๆแล้วไม่มีแม่ใดที่มี สามสิบห้า กับ สามสิบสอง แสดงว่าตัดทอนกันไม่ได้ ต่อไปไปดู สามสิบห้า กับ ยี่สิบเอ็ด อยู่ในสูตรคูณแม่เจ็ดนะคะ เราจะใช้แม่เจ็ดเป็นตัวหาร ขีดทับ สามสิบห้า และ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ใช้แม่เจ็ดเป็นตัวหารค่ะ เจ็ดคูณอะไรได้ สามสิบห้า เจ็ดคูณห้า เจ็ดคูณอะไรได้ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดคูณสาม จาก สามสิบห้า ก็กลายเป็น ห้า จาก ยี่สิบเอ็ด ก็กลายเป็น สาม นะคะ มาลองจับคู่อื่นค่ะ ยี่สิบสี่ กับ สาม บ้าง หรือจะ ยี่สิบสี่ กับ สามสิบสอง คู่ใดก่อนก็ได้นะคะ ดู ยี่สิบสี่ กับ สามสิบสอง อยู่ในคูณแม่สี่และแม่แปด
สูตร
และแน่นอนว่าเราจะใช้สูตรคูณแม่แปดเป็นตัวหาร ขีดทับ ยี่สิบสี่ และ สามสิบสอง นะคะ ใช้แม่แปด แปดคูณอะไรได้ ยี่สิบสี่ แปดคูณสาม แปดคูณอะไรได้ สามสิบสอง แปดคูณสี่ ตอนนี้ก็ตัดทอนแล้วนะคะ ไปดูว่ามีคู่ใดจับคู่กันได้อีก อ่า มีเศษสามส่วนสาม เลขเหมือนกันตัดทอนกันได้นะคะ ใช้แม่สามแม่นั้นเลยค่ะ ขีดทับสามกับสามนะคะ สามคูณหนึ่งได้สาม สามคูณหนึ่งได้สาม ตัดทอนหมดแล้วนะคะ เราก็นำเศษไปคูณเศษค่ะ ห้าคูณหนึ่งได้เท่ากับห้า และส่วนคูณส่วน สี่คูณหนึ่งได้เท่ากับสี่ เมื่อเราได้เป็นเศษเกินนะคะ เราจะต้องนำไปหารเพื่อให้เป็นจำนวนคละ เมื่อหารแล้วนะคะ ได้เศษเป็นหนึ่งค่ะ จะได้คำตอบก็คือหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ ข้อนี้ก็ตอบได้เลย วันนี้เราก็จะทำแบบฝึกหัดหน้า สามสิบหก กับ สามสิบเจ็ด นะคะ ให้นักเรียนลงมือทำได้เลยค่ะ